อันนี้คือถ่ายรูปเหรอครับ โอเค
ไปแม่ บอยพร้อมยังพร้อมแล้วนะพร้อมไหมคะ ไปนะ
ค่ะ อ่ะกับการเปิดตัว
อ่ะเจจ๋าแบรนด์แอล
ครับผม
ครั้งนี้เลยค่ะของ แอล จี Dual Cool เอ ไอ
นี่แอร์เออ
เออ
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air
เป็นยังไงบ้างเจฟ
ครับผม ก็รู้สึกว่า เออ เป็น เป็น product หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออการ represent อันนี้คือแบบว่ารู้สึกว่า คือตอบโจทย์มากๆ คือแล้วก็อยากจะแบบว่าแบบส่งผ่าน message นี้ผ่านตัวเราเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็คือคุณแม่ผม happy มากตอนนี้นะครับผมแล้วก็ผมเองก็ happy มากๆที่แบบว่าเออมีแอร์เครื่องหนึ่งที่แบบเข้าใจเราขนาดนี้แล้วก็แบบรู้ใจเราขนาดนี้อะไรก็รู้สึกว่าเออเจ๋งดีครับ
มัน มันตอบโจทย์เจฟยังไงบ้าง
โอ้ตอบโจทย์หลายเรื่องเลยคือผมเป็นคนที่แบบว่านอนแล้วบางทีแบบว่าชอบลุกมาปรับแอร์หรืออะไรเงี้ยบางทีมันร้อนไปมันเย็นไปบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นคนขี้หนาวแต่ก็ชอบให้แอร์เย็นๆแต่พอบางทีหนาวไปก็ตื่นอะไรเงี้ยก็ก็มีความเป็นแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออตอบโจทย์แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการทำเพลงด้วยเพราะว่าแอร์ค่อนข้างเงียบ
อืม อ่า อืม
จะได้ไม่ต้องแบบปิดเปิดปิดเปิดอะไรเงี้ยมันเปลืองค่าไฟอ่ะ
อ่า อือหืออืม
ในเรื่อง
เยี่ยมมาก
ในเรื่องของสุขภาพเราก็เห็นมันก็ช่วยจริงนะเพราะว่าอย่างเราไปเจออากาศข้างนอกที่ไม่ดีแล้วตัวนี้มันช่วยเรากรองเรายังไง
ครับ ใช่คือจริงๆตัวข้างในก็จะมีตัวฟิลเตอร์ที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยครับผมแล้วก็หรือว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะแบบอัปเกรดแล้วก็จะมีตัว Air Purifier หรือว่าตัวที่เป็นแบบว่าเหมือนปรับอากาศที่เป็นแบบฟอกอากาศข้างในอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ในเรื่องใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าคนที่อยู่ในแบบว่าที่ที่แบบมีฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตอบโจทย์คือมันกรองฝุ่นให้เราคือผมกลับมาจากคือจำได้ว่าอยู่ที่สนามบินอะเรามองไปนอกหน้าต่างคือแบบเฮ้ยหมอกลงเหรอวะเออแต่มันเป็นแบบนั้นจริงมันมันแย่จริงอากาศมันแย่จริงครับ
อืม
ทาสแมวอย่างเราก็โอเคเลยเจอเครื่องนี้เข้าไปใช่ไหม
โอเคเลยโอเคโอเคเลยแล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามันมันก็เนี่ยคือการเลี้ยงแมวก็จะมีฝุ่นด้วยมันก็จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ประหยัดพลังงานด้วยนะ save ค่าไฟด้วยนะ
ใช่ใช่ save ค่าไฟด้วยแล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาที่ save ค่าไฟนอกจากแบบปิดปิดเปิดเปิดอะไรเงี้ยที่เราชอบอัดเพลงเงี้ยก็เนี่ยช่วยเรื่อง save ค่าไฟด้วย
อ่ะ
ฝากกันสักนิดนึงเออ
ฝากเลยเพราะว่าเข้าสู่หน้าร้อนละ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air ครับผมก็เป็นแอร์ที่รู้ใจทุกคนแล้วก็รู้ใจผมเอง
โปรเจกต์วันกงวันเกิด
ครับ
เล่าสักนิดนึง
คือคือ <laughs> ก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงๆเรามีโปรเจกต์ทุกปีแหละวันเกิดแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบ คุณวันเสาร์อะไรเงี้ยจะได้มาเจอกัน
อืม
ซึ่งด้วยความที่เราอยากทำให้มันแบบฟรีอ่ะเราอยากให้ทุกคนเข้ามาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสเกลอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็อยากจะเจอทุกคนจริงแล้วก็ในงานก็จะมีไลฟ์แหละที่ทุกคนที่แบบอาจจะไม่ได้เข้ามาก็จะได้ได้ดูแล้วก็จะเป็นบรรยากาศที่
อืม อืม อ่า
เราจะร้องเพลงในแบบอะคูสติกซึ่ง
อืม
<coughs> จริงๆโชว์มัน inspire มาจากโชว์เอลวิสที่เป็นแบบว่าเหมือนอ่าหกสิบแปด comeback special มันจะเป็นแบบว่าโชว์ที่แบบ
ชุด
ใช่ทุกคนก็จะแบบนั่งแล้วก็ทุกคนเราก็จะแบบเล่นเล่นดนตรี
อืม อือหื อืม
ก็คือเหมือนแบบว่า ศูนย์แปด Comeback Special มันคือการแบบ Space Shuttle ที่มันจบไปแล้ว
อ่ะ
มัน comeback like ด้วยด้วยความพิเศษอะไรเงี้ยในเวอร์ชันที่เป็นอะคูสติกอะไรเงี้ย
อือหือ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศสบายๆ
นอกจากความพิเศษอันนี้แล้วยังมีอันอื่นอีกแบบอะไรที่พิเศษที่แย้มๆมา
ก็มีมาเรื่อยๆนะฮะก็ จริงๆมีมีหลายๆเรื่อง <laughs> แต่ว่าก็ค่อยๆปล่อยไปทีละเรื่องซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีที่ปล่อย teaser งานงานหนึ่งที่ใหญ่มาแล้วแต่ทุกคนคงรู้หมดหมดแล้วแหละแต่ว่าก็เตรียมใจรอกันอีกนิดนึงครับผมกำลังทำโปสเตอร์อยู่
ที่มันเป็นโปสเตอร์สีแดงๆอะไรนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
หลายคนนึกภาพไป
ใช่
เออ
ถึงแบบ world tour แบบนั้นเลยอ่ะ
รอดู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 แต่ว่าสนุกสนุก
อือหือ
ครับผม
แสดงว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะมีโปรเจกต์เจ๋งๆออกมาให้แฟนๆได้แบบดูกันต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับ
ครับผมก็คิดว่า ในทุกปีแหละเราอยากจะทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษเจ๋งๆออกมาอยู่เรื่อยๆซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันที่เราจะได้ เหมือนก็เป็นหนึ่งในความฝันผมที่อยากทำให้ได้
อืม
ย้อนไปวันเกิดอีกทีนอกจากโปรเจกต์เราที่ทำแล้วมันมีอะไรอีกที่เราอยากจะทำให้ตัวเองไหมสำหรับวันเกิดปีนี้
เล็งไว้อะไรอย่างเงี้ย
วันเกิดปีนี้เหรอ วันเกิดปีนี้จะเป็น ก็เป็นเหมือนทุกปีแหละที่ได้ได้จริงผมว่าคือการที่เราได้ หยุดแล้วก็ได้นั่งคุยกับ คนวันเสาร์อะไรเงี้ยเออมันก็เป็นบรรยากาศที่เรารอที่จะให้มันถึงทุกปีมันก็จะเป็นบรรยากาศที่ปกติเวลาที่เราไปงานเฟสก็จะแบบไม่ค่อยได้คุยกันใช่ไหมมันก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเอออบอุ่นแล้วก็ได้ได้ตั้งใจแบบตั้งตารอรอคอยหลายๆคนก็มีทำคาเฟ่ทำอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารัก
อืม
ต้องไปตัดกลับไปตามเก็บไหมอะ
ตามเก็บครับผม ตามเก็บอยากอยากอยากไปอยากไปอยากไปดูอยากไปในหลายๆที่ครับผมก็ถ้าผมแบบสามารถไปได้ก็อยากจะไปไปได้
แล้วสำหรับกับตัวเองอะมันมีของขวัญที่ตั้งใจอยากจะให้เป็นพิเศษสำหรับตัวเองไหมในปีนี้
<laughs> ผมไม่ค่อย จริงๆสิ่งที่ผมอยากได้มันมัน มันเป็นแบบสิ่งที่แบบมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากได้ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแหละกินอิ่มนอนหลับก็ผมก็ happy แล้วเออ
อืมแล้วเรากินอิ่มนอนหลับไหมช่วงนี้ดูซูบไปนะคะเออ
เออไปคนว่าดูผอมลงไปอีกแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
คือช่วงนี้ผม lean มันก็เลยจะแบบว่าใช่
อ๋อ คือเป็นความตั้งใจของเจฟ
ข้างในนี้ก็แน่นอยู่นะน้อง
อ่าก็ต้องปรับล่ะ
เฮ้ย
ไอ้แซวเล่นอ่ะคือมันความตั้งใจที่ที่กับตัวเองหรือว่ามันมีโปรเจกต์อะไรที่มันต้องใช้ร่างแบบนี้หรือเปล่า
ครับ เอ่อผมจะถ่ายซีรีส์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับมันก็เลย
อ่าฮะ
อยากจะให้ คือด้วยความที่ตัวละครตัวละครของผมที่เล่นเนี่ยเป็นตัวละครที่มาจากนิยายเพราะฉะนั้นหุ่นมันจะต้องมีความแบบ นิยายนิดนึงอ่ะ
อื
เออมันต้องมีกล้ามที่มันชัดนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะเล่นให้มันถึงจุดนั้นอะไรเงี้ย
ม แสดงว่าทุกคนจะได้เห็นร่างทอง
ร่างทองคือเป็นยังไงฮะ เป็นแบบว่าพระพุทธรูปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ อันนี้ดูศักดิ์สิทธิ์ไป
โอ้ ย
อ๋ออันนั้นทองสำริดโอเค
อันนั้นดูศักดิ์สิทธิ์
เออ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 ยังไงคะ
ก็ก็ก็ ไม่ไม่รู้ร่างทองหรือเปล่าแต่ว่าก็พยายามให้มันดีที่สุดเออให้เพื่อไปอยู่ในในซีรีส์แล้วมันรู้สึกว่าเออนี่เป็นตัวละครที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยอย่างตอนช่วงเป็นทองคำอ่ะเขาก็จะบอกว่าโอเคเป็นช่วงแบบแน่นๆหน่อยนะเพราะว่าจะมีความเหมือนแบบเราใช้กล้ามเนื้อเยอะ
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยก็จะแบบในในหนังก็จะแบบโห
ดูแน่น
คือผมกลับไปเห็นตัวเองแบบโหทำไมมันใหญ่บึกๆอะไรเงี้ยเออแต่ช่วงนี้ก็ lean ลงมาให้มันแบบเข้ากับตัวละครแต่ละตัวที่
ก็จะไปแน่นตรงซิกแพคแทน
ใช่ วันไหนที่แบบผมเล่นตัวละครที่แบบเอ้ยต้องมีน้ำหนักมากขึ้นเลยผมก็ต้องกินอะไรเงี้ยเออ
ๆแสดงว่าเราก็ใช้เป็นแบบ method acting เหมือนกันเป็นคนที่เอาตัวเองไปเต็มที่กับการแสดง
เอาเท่าที่เราไหวเออถ้าบางทีแบบน้ำหนักสุดๆหรือเพิ่มน้ำหนักสุดๆจริงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันอาจจะต้อง
อ่า
special effect ช่วย
แล้วตอนนี้โอเคหรือยังหรือว่าต้อง lean อีก
เรายังยังไงอีกเออ
ผมว่าประมาณนี้โอเคใช่แต่จริงๆทุกคนรู้สึกว่าเออแบบดู lean ลงอะไรเงี้ยแต่น้ำหนักไม่ได้ลงมากมันเหมือนว่าเหมือนมวลกล้ามเนื้อมันก็อยู่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยในขณะที่น้ำหนักมันก็ลดลง
เพราะบางคนไม่เข้าใจเห็นเจฟผอมลงนึกว่าทำงานหนักไม่
เออ มีเวลากินมีเวลานอนไหม
อะไรหรือเปล่าไม่มีเวลาอะไรหรือเปล่า
ใด
เพราะด้วยด้วยที่เรามี LGDUALCOOLAIAIR นี่แหละ
ๆเออ เออ
เราก็เลยนอนแบบว่าเต็มพร้อมแล้วก็รู้สึกว่าเออเราพักผ่อนแบบ
ขายเก่ง
deep sleep มากครับ
เออก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะหลายคนเห็นอุ้ยทำไมดูผอมลงจังเลยหน้าท้อง
จริงๆไม่ไม่เราเราเราพยายามที่จะให้แบบว่ามัน lean ลงอ่ะมันก็กินอาหาร clean ทุกวันนี้ความสุขเล็กๆก็คือการแบบว่าหาทุเรียนมากินอย่างเงี้ยในวันที่เป็น cheat day
อ๋อ
เออ
เออแล้วก็แบบกินแบบช็อกโกแลตหน้านิ่มอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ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 
เออคิดถึงก็อยากกินแต่ว่ากินไม่ได้
เออ อย่างนี้เราต้อง balance ตัวเองยังไงเพราะว่าอย่างงานเราก็เยอะเอ่อสิ่งที่เราต้องทำกับงานมันก็เยอะแล้วก็ต้องแต่เราก็ต้องหาความสุขให้กับตัวเราเองด้วยอย่างนี้เจฟ balance ตรงนี้ยังไง
จริงความสุขของผมคือการแบบออกไปทำงานผมผมชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยบางทีเห็นว่าแบบว่าบางทีไป festival ก็แบบอยากเพิ่มเพลงอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแค่รู้สึกว่าอยากร้องคือความสุขเราคือการอยู่บนนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีครับความสุขเพิ่มเติมคือการที่แบบทำผลงานออกไปแล้วทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงหรือแบบ The Mask Soulmate ล่าสุดอะไรเงี้ยที่แบบ เราได้ทำงานผลงานเจ๋งๆออกไปแล้วเราได้เห็นทุกคนแบบชื่นชอบมันผมรู้สึกว่าเออมันก็ดี
อืมแสดงว่าเดี๋ยวเตรียมจะปล่อย
ใช่
ซิงเกิลอะไรยังไงไหม
มีพายกระซิบเข้ามา ครับ
เออเตรียมจะปล่อยอะไรยังไงซิงเกิลใหม่
ตอนนี้เขียนเพลงอยู่ใช่มีที่เพลงที่เขียนอยู่หลายๆเพลงเหมือนกันครับผมแล้วก็ ปีนี้อยากจะทำเพลงหลายๆเพลงให้มากขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าปล่อยเพลงน้อยไปหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ตารางมันแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปีนี้อยากจะปล่อยเพลงเพราะว่า ข้ามข้ามไปนิดนึงโอเคก็เพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่มันกำลังกลับไปทำมา
อ่าได้ฟังปีนี้ใช่ไหม
ใช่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 ทุกคนจะได้มาร้องด้วยกัน
อ่ะแล้วซี ซีรีส์เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
เออน่าจะเป็นช่วงกลางกลางปี ใช่ ตอนนี้ดูว่าจะเป็นช่วงฉายช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีหน้ากำลังคาบเกี่ยวอยู่ แต่ว่า มันมีความลับแต่ว่าต้องเก็บไว้
อ่า
อืมใช่
ก็คืองานแน่นทั้งปีเลยนะคะเนี่ยพอพูดถึงแล้วคือมันเป็นแบบวาง
ครับผม
step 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 หมดแหละ
เออมันก็อยากให้มันแบบมีโปรเจกต์เรื่อยๆแล้วก็พยายามวางให้มันมีอะไรนะครับก็จริงๆช่วงปีใหม่ปีหน้าก็มีมีแล้วใช่ก็ใช่ปีใหม่ปีหน้าปีปีใหม่ปีนี้เออ
เออเออ
ใช่
ยังรับได้อีกไหมคะ
ได้เรื่อยๆนะ
เออ
ครับผมตามตามสภาพ
มันยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากทำ
<laughs> ครับ
เออ
สุดๆเลยไหมที่ยังไม่มาถึงมือเจฟณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์ก็เล่นแล้วหนังก็เล่น
อยากพากย์เสียงนะ
ว้า
อยากพากย์เสียงจริงๆมีเข้ามาแล้วพากย์เสียงแล้วเป็นแบบเป็นแบบบริษัทที่เราแบบชอบมากๆเป็นแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยแต่ด้วยด้วยหลายๆอย่างก็เลยแบบทำให้ต้องปฏิเสธไปก่อนอะไรเงี้ยเออแต่ก็เดี๋ยวรอถ้ามีโอกาสมาอีกครั้งก็ใช่ใช่
จังหวะเวลาเนาะ
อีกหนึ่งกระแสไอ้ The Mask ของเราที่ไปกับโบกี้มาหลาย
เออ
ครับ
คนเลยบอกว่าโหมันมันเคมีดีมากในรายการจนอยากให้มาถึงที่มันเป็นโปรเจกต์จริงจังคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
อืมจริงก็ ต้องรอติดตามจริงๆผมว่าชอบผลงานของโบกี้ไทเกอร์อยู่แล้วด้วย
เอ้ย
โอเค
ไลออน
ไลออนไลออน ครับผมจริงๆชอบผลงานอยู่แล้วแล้วก็ติดตามโบมาตั้งแต่โอ้ยตั้งนานแล้วอ่ะตั้งแต่แบบ คือยุคผม demo project โบก็ทำเพลง cover ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแบบพัฒนาการของเขาแล้วก็แบบ ผลงานของเขาตลอดก็รอรอดูครับว่ามันจะมีไหมใช่แต่ก็อยากให้มี
เราว่างให้เขาไหมล่ะ
ใช่ครับ
นี่
<laughs> ก็ก็ว่าก็อยากทำเพลงมากๆก็ก็ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง
<laughs> นี่แหละปัญหา
แล้วคิวทองทั้งคู่ด้วย
เออ
แล้วเขาก็ยุ่งเหมือนกัน
อื
ครับ
มอืม
ก็ต้องไปรอลุ้นกัน
จริงๆปีนี้มี featuring เยอะนะ
อ่ะหมายถึงกับ
หลายๆศิลปินอะไรเงี้ยอ่ามากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วมีพี่พี่บอดี้สแลมแต่ปีนี้มันน้อยแล้วปีปีปีที่แล้วน้อยแต่ปีนี้น่าจะเยอะขึ้น
อ่า
ประมาณสามสิบห้าคนนะครับน่าจะครบสองสามบั้มพอดี
เออ
เป็นวงไงครับก็วงหนึ่งสิบสองล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นครับผม
อีกหนึ่งรายการที่ตอนนี้กำลังเข้มข้นละช่วง
ครับ ครับช่วงเอเชียครับผมก็ฝากน้องๆในช่วงเอเชียด้วยทุกคนก็ทำเต็มที่กันมากดูเดือดแค่แบบในห้องซ้อมก็ดูเดือดแล้วบนเวทีก็ดูเดือดกว่าเพราะฉะนั้นก็เชียร์ใครก็อยากให้ไปให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆส่วนทีม mentor ก็จะแบบตั้งใจทำการบ้านในทุกๆ week ให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็ล่าสุดก็คือมี guest mentor ในแต่ละ
ค่ะ อืม
ล่าสุดก็จะเป็นพี่อ่าพี่ลิซ่าครับผมก็มาด้วยครับก็ฝากติดตามไปด้วยแบบช่วงเอเชียด้วยจ้ะ
เออ ค่ะ เออยังพี่เจฟยังดุเหมือนเดิมไหมคะ
ผมดุเหรอผมไม่ดุนะ
เออ
ผมสบายๆนะ
เออ
เริ่มสบายแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
เออผมพยายามแบบเออเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือเราเราวิจารณ์ในสิ่งที่เขาแบบไปปรับต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเออบางทีเรารู้สึกบรรยากาศเริ่มตึงเครียดไปเราก็ต้องยิงมุกหน่อยถึงแม้จะไม่มีใครขำก็ตาม
ค่ะ อ่า ซึ่ง ซึ่ง
<laughs> ซึ่ง
ซึ่งเป็นมุกเงียบ
ก็ไม่ขำ <laughs> กว่าเดิมอีก ฮะ
เออก็ต้องรอติดตามกันเนาะอืมอ่ะโอเคไหมโอเค
ครับ
อ่ะสุดท้ายด้วยดีค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะครับ
ครับ